สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการฮานอยพารวยนะคะก็อีกเช่นเดิมค่ะมาพบกับอาจารย์แอ้ตักศิลานะคะวันนี้ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ เก้า เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะก็บรรยากาศเหมือนเดิมเลยนะคะใต้กอกล้วยบ้านอาจารย์นะคะก็ร่มเย็นและร่มรื่นค่ะก็มาพบกับอาจารย์แอ้ทุกๆวันในแบบนี้นะคะแล้วก็มาพบกับตัวเลขดาวเด่นประจำวันนะคะที่นำพาให้ทุกท่านไปสู่ความเฮงความปังกันนะคะทุกอย่างเป็นการวิเคราะห์นะคะและตัวเลขที่อาจารย์มาพูดในแต่ละวันค่ะก็ได้นำมาจากอาจารย์ยาเจ้าของตักเจ้าของสถาบันตักศิลาของเรานะคะท่านได้นำมาจากวิชาการให้ฤกษ์ขั้นสูงนะคะแล้วก็ได้นำมาให้อาจารย์ถ่ายทอดให้ทุกท่านได้รับฟังและรับชมเพื่อที่จะนำไปวิเคราะห์ในแต่ละวันนะคะซึ่งรายการอาจารย์นะคะฮานอยพารวยทุกท่านสามารถ เข้าร่วมกลุ่มไลน์อาจารย์ได้นะคะเข้าได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะเข้าไปก็จะเจอกับตัวเลขเพิ่มเติมของอาจารย์ท่านอื่นอีกด้วยแอดมินก็จะทำการวางเลขเอ่อให้เป็นเวลานะคะทุกท่านสามารถกดเข้าร่วมได้ฟรีกดตรงชื่อรายการค่ะฮานอยพารวยนะคะเลื่อนลงมานิดเดียวจะมีลิงก์ไลน์กลุ่มแปะไว้อยู่ท่านสามารถกดเข้าร่วมได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะวันนี้เราก็มาเริ่มตัวเลขตัวเลขดาวเด่นประจำวันนะคะตัวแรกเลยนะคะดาวเจ็ดนะคะยังอยู่ในตำแหน่งเดิมนะคะดาวเจ็ดนะคะหรือดาวเสาร์ค่ะอยู่ในตำแหน่งโจโรฤกษ์นะคะและยังเป็นเกษตรนะคะเกาะอยู่นวางลูกที่หนึ่งมีดาวเจ็ดหรือดาวเสาร์เป็นเจ้านวางและยังได้วรโคตนวางอีกด้วยดาวเด่นตัวที่สองประจำวันนี้ดาวสามค่ะ ดาวสามหรือดาวอังคารอยู่ในตำแหน่งภูมิปาโรฤกษ์และยังเป็นมหาอุดเกาะอยู่นวางลูกที่สี่มีดาวสามหรือดาวอังคารเป็นเจ้านวางและยังได้นวางบริสุทธิ์อีกด้วยนะคะ ดาวเด่นตัวที่สามประจำวันนี้ ดาวห้าค่ะ ดาวห้าหรือดาวพฤหัสบดีอยู่ในตำแหน่งโจโรฤกษ์และยังเป็นนิจเกาะอยู่นวางลูกที่สองมีดาวแปดหรือดาวราหูเป็นเจ้านวางนะคะดาวเด่นตัวที่สี่ประจำวันนี้คือดาวแปดค่ะดาวแปดนะคะหรือดาวราหูอยู่ในตำแหน่งเทวีโชคและยังขอโทษค่ะเกาะอยู่นวางลูกที่สามมีดาวห้าหรือดาวพฤหัสเป็นเจ้านวางนะคะดาวเด่นตัวที่ห้าดาวศูนย์ค่ะ ดาวศูนย์หรือดาวมฤตยูนะคะอยู่ในตำแหน่งมหัทโนแห่งฤกษ์เกาะอยู่นวางลูกที่หกมีดาวสี่หรือดาวพุธเป็นเจ้านวางนะคะดาวเด่นตัวสุดท้ายประจำวันนี้ คือดาวหกค่ะดาวหกนะคะหรือดาวศุกร์อยู่ในตำแหน่งภูมิปาโรฤกษ์นะคะและยังเป็นเกษตรเกาะอยู่นวางลูกที่สี่มีดาวสามหรือดาวอังคารเป็นเจ้านวางนะคะก็ ดาวเด่นประจำวันที่อาจารย์ได้พูดไปทุกท่านสามารถนำจับคู่สองจับคู่สามแล้วแต่ที่ท่านชอบได้เลยนำไปวิเคราะห์ได้เลยนะคะแล้วก็อาจารย์ก็จะมาบอกเหมือนเดิมค่ะที่อาจารย์ชอบสี่ตัวนะคะวันนี้นะคะศูนย์ค่ะ ดาวมฤตยูนะคะหกค่ะ เจ็ดค่ะ ห้าค่ะ ศูนย์ หก เจ็ด ห้า นะคะ แล้วก็ดาวเด่นที่อาจารย์ชอบหนึ่งตัวพิเศษนะคะ ก็คือดาวหกค่ะ ท่านสามารถนำไปวิเคราะห์และใช้ได้เลยนะคะ ทุกท่านสามารถใช้วิจารณญาณในการรับฟังและรับชมทุกๆครั้งนะคะ แล้วก็ท้ายคลิปค่ะอาจารย์จะมีจับคู่สองจับคู่สามไว้เป็นแนวทางให้ทุกท่านนะคะ เพื่อที่จะนำไปเสี่ยงโชคเสี่ยงเสี่ยงโชคเสี่ยงทายได้นะคะ แล้วก็ หลายๆท่านค่ะ ตอนนี้ก็ยังยังอยู่กันที่บ้านนะคะ ก็รับฟังข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องโควิดนะคะ ก็ใช้สติในการรับฟังข่าวสารกันด้วยนะคะ แล้วก็อยากให้ทุกท่านดูแลสุขภาพไปไหนมาไหนก็ให้ระวังกันด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้อาจารย์แอ้แบบนี้ในทุกๆวัน ขอบพระคุณสำหรับคอมเมนต์ดีๆ พลังบวกดีๆนะคะ ที่คอมเมนต์ใต้ YouTube แล้วก็ทั้งไลน์กลุ่มหรือไลน์ส่วนตัวนะคะ อาจารย์รับถึงรับได้ถึงพลังบวกนั้นๆ แล้วก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขเช่นกันนะคะ วันนี้ก็สวัสดีค่ะ